ทางญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนบ้านท่อบ้านแคปซูล บ้านไม้ไผ่ซึ่งผสมผสานงานไม้ชีตเพื่อให้คงทนอยู่ได้นาน มันเป็นการตอบโจทย์ในส่วนของคนที่จะซื้อหรือเสพงานไม้ไผ่ มันได้ texture ในส่วนของอารมณ์ สมัยก่อนนี้ทำเป็นบ้านไม้ไผ่ที่เป็นบ้านจาก ยังมีอะไรขาดไปนิดๆในส่วนของงานไม้ไผ่ เราก็จะมีการคัดสรรและคัดแยกไม้ไผ่มาเป็นอย่างดีใส่ใจเหมือนว่าเราทำและอยู่เอง ครับสวัสดีครับ ผมนะเจเลอู่แก้วนะครับหรือช่างป้อมบ้านแคปซูลนะครับ ก็จากที่เคยอยู่เมืองหลวงตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้าน มาทำงานไม้ไผ่ในส่วนของที่บ้านนะครับมันเหมือน มีอะไรที่ทำให้ผมต้องกลับมาอยู่บ้านก็เป็นส่วนหนึ่งในส่วนของการกลับมาทำบ้านไม้ไผ่บ้านแคปซูล สมัยก่อนนี้แถวนี้เขาจะทำเป็นบ้านจากนะครับซะส่วนใหญ่ พอกลับมาอยู่บ้านแล้วมันเหมือนยังมีอะไรขาดไปนิดๆในส่วนของงานไม้ไผ่ก็เลยมาปรับปรุงนะครับหันมาทำบ้านไม้ไผ่ซึ่งผสมผสานงานไม้ชีตเพื่อให้คงทนอยู่ได้นานนะครับ ถาวรมากยิ่งขึ้น มันเป็นการตอบโจทย์ในส่วนของ คนที่จะซื้อหรือเสพงานไม้ไผ่มันได้ texture ในส่วนของ อารมณ์ แล้วก็ การใช้ทำงานจริงอยู่จริงอันนี้นะครับเป็น สมัยก่อนนี้ทำเป็นบ้านไม้ไผ่ที่เป็นบ้านจากตอนนี้หันมาทำเป็นบ้านแคปซูลนะครับ เป็นงานผสมผสานงานเมทัลชีต ข้างในจะเป็นงานเมทัลชีตหมดเลยนะครับ ตัวโครงสร้างเนี่ยจะเป็นไม้ไผ่ซึ่ง เริ่มจากการคัดสรรเลยนะฮะการสร้างบ้านพวกนี้ เอาความใส่ใจเหมือนว่าเราทำและอยู่เองนะครับ เนี่ยอย่างเสาไผ่ตรงนะฮะมีการคัดว่า รับน้ำหนักการ ออกมาอยู่ในส่วนของงานข้างนอกงาน outdoor นะครับแล้วในส่วนของโครงสร้างหลักๆนี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของ งานโครงสร้างภายใน เราก็จะมีการคัดสรรและคัดแยกไม้ไผ่มาเป็นอย่างดีนะครับ พวกงานตกแต่งเราออกแบบไว้สำหรับพวกในงานของ การใช้รีโนเวทได้นะครับอย่างพวกพื้นพวกนี้ฮะ แต่โครงสร้างหลักเรายังอยู่ งานไม้ไผ่เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยถ้ากำลังหาวิธีในการทำให้อยู่ได้นานที่สุดนะครับ ในส่วนของบ้านที่เป็นบ้านจาก ส่วนใหญ่ก็จะ3 ปี 4 ปีแต่ว่าบางที่บางพื้นที่เขาก็จะหรือบางร้านเขาก็จะ สร้างแล้วเครื่องกลับมารีโนเวทได้ แต่บางร้านก็อาจจะมี ต้องปรับปรุงเรื่องในส่วนของการ เรื่องการรีโนเวทนะฮะแต่เนี้ยผมทำเพื่อมีการรีโนเวทในส่วนของบ้านได้ก็คือหมายถึงว่าอะไรที่ ผุพังไปหลุดไปเราสามารถที่จะ ไปกลับมาทำใหม่ได้โดยที่เป็นโครงสร้างหลักยังอยู่นะครับ บ้านหลังนี้นะครับก็ มันเป็นแรงบันดาลใจจากที่ลูกค้ามาให้ไอเดียผมว่า ผมอยากได้บ้านท่อเป็นน้องที่ มีชีวิต ความเป็นมาคล้ายๆผมคือ อยู่กรุงเทพ แล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิดก็มีที่อยู่ที่นครนายก ก็มาหาผมบอกว่าพี่สร้างบ้านแมนไม้ไผ่ ที่ให้ผมหน่อยที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ ฉีกแนวไปหน่อย แต่ผมอยากได้อะไรที่มันเป็นโค้งๆกลมๆ ทางญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนบ้านท่อบ้านแคปซูลเวลาคนที่ออกไป ในส่วนที่ชุมชนแออัดหรืออะไรเงี้ยก็เกิดไอเดียเราเอามาทำตรงนี้ไหมผมก็เลยแนะนำน้องเขาน้องเขาโอเค แล้วก็ทำในส่วนของร่างแบบขึ้นมานะครับว่าเป็นบ้านแคปซูลที่ทำไม้ไผ่ทีนี้ตอนแรกจะทำเป็นกลมแต่ว่าทำด้วยจากด้วยกับงานไม้ไผ่ แต่พอดูไปดูมาแล้วเรามานั่งคำนวณคิดถึงแล้วจากที่เราเคยดู เคยอยู่กับพวกวิศวกรที่คุมสร้างตึกสร้างอาคารมาก็เลยมองว่า ถ้าจากแล้วงานโครงสร้างไม้ไผ่มันจะอยู่ได้ไม่นานแล้วมันเป็นทรงกลม ผมก็เลยมีความคิดที่เริ่มลอง คุยกับบริษัทเมทัลชีตต่างๆนะครับไปหาความรู้ ทีนี้ผมก็รู้ว่ามันจะต้องมีการตั้งโครงหรือการรองรับเมทัลชีตยังไงเอาไม้ไผ่มามันก็ต้องมีการคัดสรรไม้ไผ่ เมื่อได้ตรงนั้นแล้วก็เลยมาคุยกับน้องที่เขาเป็นคนให้ผมออกแบบให้เขาโอเค เมื่อโอเคปุ๊บผมก็เลยเริ่มสร้างขึ้นมาหลังแรก ก็ มาจบที่หลังที่ 3 ที่ออกมาแล้วทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็ smooth ที่สุดก็คือการ 1 ปัญหารั่วซึม 2 การดัดโค้ง metal sheet ที่จบกับทางบริษัท metal sheet ด้วยนะครับแล้วก็มีการที่เพิ่มเติมในส่วนของการตกแต่งหรือการที่เป็นตัว decorate ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการปิดไม้ไผ่ทำหน้าต่างอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้เราออกแบบมาในส่วนของการลงตัวของ metal sheet ก็คือ 6 แผ่นมันลงตัวที่หน้า 75 เซน ในส่วนของตัวที่เป็นกันศาสตร์อะไรต่างๆเราจะออกไปประมาณ50 เซน 50 เซนนะฮะเนี่ย ตัวห้องอยู่ที่2เมตร30คูณ3เมตร50แบ่งเป็น2แบบ2 section ก็คือเป็นตัว สำหรับเสามาตรงนี้ห้องนอนสำหรับเตียง5ฟุตนะครับ เตียงตรงนี้ใส่เตียง5ฟุตได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยแบ่งออกไว้สำหรับ area ที่เหมือน relax เป็นหน้าต่างเปิดประตูแล้วตรงนี้จะอาจจะมีโต๊ะ แล้วก็ในส่วนของมุมฝั่งนี้ก็จะมีตู้แล้วก็ที่แขวนเสื้อผ้าได้นะครับ แขวนเสื้อผ้าได้ แล้วก็มีที่ชั้นวางของ ตรงนี้ก็มีชั้นวางสามารถที่จะวาง มินิบาร์ได้ตัวหนึ่งแล้วก็ชั้นวางทีวีอะไรพวกนี้ได้หรือสามารถที่จะทำเป็นที่นั่งเล่นได้ตรงนี้ก็ใส่เตียง5ฟุตได้นะครับแล้วก็ประตูเป็นบานกระทุ้งเปิดนะฮะอันนี้ยังใส่ไม่ยังได้ใส่มือจับ ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วห้องนี้มีความกว้างพื้นนะครับ2เมตร30คูณ3เมตร50โดยประมาณอยู่ที่ว่า เราตัดไม้เท่ากันอยู่ที่ว่าเสาตัวเนี้ยมันใหญ่น้อยแค่ไหนมันก็จะทำให้ห้องไม่ใช่กว้างขึ้นนะฮะอาจจะแคบขึ้นแต่ตัวนี้ก็จะช่วยความกว้างขึ้นออกไปในส่วนของได้เสาไม้ไผ่ตรงใหญ่มาเนี่ย ประตูเนี่ยผมจะทำเป็นเหมือนประตูสไลด์อันนี้ยังไม่ได้ยึดนะฮะอันนี้เขาตั้งเพื่อจะรอ ยึดติดไว้เฉย นะฮะ แต่พอยึดติดแล้วจะได้ของความแข็งแรงคงทนแล้วก็ มันเป็นการประตูบานสไลด์เข้าเก็บนะฮะก็จะได้กระชับพื้นที่ไปอีกถ้าเป็นบานสวิงเนี่ยมันเปิดออกไปงานไม้ไผ่ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาในส่วนของ ประตูตกนะฮะแล้วก็ ประตูหลุดอะไรพวกนี้ครับแต่พอได้เป็นในส่วนของประตูสไลด์นะครับก็จะมีความที่ว่า เก็บแล้วก็กระชับพื้นที่ได้พื้นที่ในส่วนของการใช้งานเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของระเบียง อันนี้ตัวนี้เพิ่มเติมมาในส่วนของ จากได้คุยกับน้องเขาตอนแรกสร้างให้น้องเขาในส่วนของตัวบ้านอย่างเดียว ทีนี้ เราก็จากที่เราเคยมีประสบการณ์การด้านทำงานด้านอาหารเครื่องดื่มทำโรงแรมมาตลอดนะฮะ ก็เลยบอกว่ายูเป็น เจ้าของที่แคมปิ้งใช่ไหม งี้ถ้ายูอยากได้ตัวบ้านไปเนี่ยมันก็ได้แค่ค่าเช่าค่า ในส่วนของค่าห้องนอนแต่ถ้ายูมีห้องอาหารมีเหมือนที่เป็นที่ขายอาหาร นี้ผมก็เลยออกไอเดียเป็นเพิ่มระเบียงให้เขา พอได้ทำระเบียงขึ้นมาเสร็จนะฮะ เขาขายอาหารขายเครื่องดื่ม ในส่วนของจบที่4 ทุ่มเนี่ยได้มากกว่าค่าห้อง มันเป็นการ storming share ให้น้องเขาได้ในส่วนของทำ upselling เพิ่มยอดการขายนะครับ ทุกวันนี้ก็มีจุดบกพร่องอะไรเราก็จะเก็บหรือปรับปรุงบางทีเนี่ยเราขายงานไปให้ลูกค้าแล้วเราก็จะมีการ สอบถามลูกค้าหรือการติชมจากลูกค้าหรือขอการคอมเมนต์จากลูกค้ามาว่าอยากให้เราปรับปรุงอะไรในการถ้าเกิดว่ามีการที่จะขอ ให้เราจะสร้างขึ้นมาอีกหลังหรือสองหลังอะไรเงี้ยฮะหรือเป็นล็อต1ล็อต2ล็อต3นะฮะถ้าต้องการให้เราปรับปรุงอะไรเราก็จะทำให้แล้วเราก็จะเอาตัวนั้นกลับมาเป็นในส่วนของการทำงานที่ อัปเดตให้มันดีขึ้นนะครับ ครับก็นี่ก็คือที่มาที่ไปของ การสร้างบ้านแคปซูล จากแรงบันดาลใจของคนที่มีอาชีพเป็น10 ปีอยู่ในกรุงเทพแล้วต้องกลับมาอยู่บ้านนะครับก็อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนทั่วไปนะครับที่ อยากกลับมาอยู่บ้านแล้วก็หาจุด รายได้หรือจุดยืนของตัวเองนะครับกับ ต่างจังหวัดหรือตัวเองที่บ้านเกิดนะครับ ครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับก็ ช่างป้อมบ้านแคปซูลนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับถนน สุวรรณสอนเส้นเก่านะครับก็ มีเพจช่างป้อมบ้านแคปซูลนะครับเข้าไปติดตามหรือเข้าไปดูในส่วนของโปรไฟล์ได้นะครับ